ฮอร์โมนเพศหญิงกุญแจสำคัญต่อสุขภาพ และการทำงานของร่างกาย มี สี่ ฮอร์โมนสำคัญที่คุณผู้หญิงควรรู้จัก เอฟ เอส เอช กระตุ้นการเจริญเติบโตของไข่หากต่ำส่งสัญญาณเป็นโรค พี ซี เอส หรือภาวะไข่ตกหลายใบเอสโตรเจนสำคัญต่อผิว และสมองส่งผลต่อการมีบุตรยากไปจนถึงภาวะวัยทอง แอล เอช สำคัญต่อความพร้อมของการตั้งครรภ์โปรเจสเตอโรนควบคุมภาวะไข่ตกและการมีประจำเดือน แอล เอช กระตุ้นรังไข่ในเพศหญิง และอัณฑะในเพศชาย โดยตรงส่วนโปรเจสเตอโรนกระตุ้นให้เยื่อโพรงมดลูกหนาตัวขึ้นเตรียมมดลูกพร้อมตั้งครรภ์ หากประจำเดือนผิดปกติมีสิวมากกว่าปกติ หรือมีบุตรยากแนะนำควรตรวจระดับฮอร์โมนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง หรือเมื่อสงสัยในภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงค่ะ ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลTASAKARNสมุทรปราการ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สาม สอง สาม ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สาม สอง